เรามาเพิ่มลูกเล่นให้งานของเรานั้นน่าสนใจมากยิ่งขึ้นกันดีกว่าค่ะ ด้วยเอฟเฟกต์และ Preset ค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ติดตามในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแนนกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ แปด แล้วค่ะ อู้อยากให้มีเสียงเอฟเฟกต์ขึ้น <laughs> นะคะ อี พี ที่ แปด นี้นะคะ แนนมีเทคนิคนะคะ พิเศษนะคะ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยค่ะ ที่จะทำให้งานนะคะ มีลูกเล่นน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ใช้งานไม่ยากเลยทีเดียวนะคะ โดยเทคนิคที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นการใช้เอฟเฟกต์ค่ะ ที่อยู่ภายในตัวของโปรแกรม Adobe After Effects เองนะคะ มีมาเลย มีมาให้เลยนะคะ เมนูนี้นะคะจะมีชื่อว่า Effect and Preset นั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ ไอ้เจ้า Effect and Preset เนี่ย มันหน้าตาอยู่ตรงไหนเนี่ย เครื่องมือของเจ้าโปรแกรม Adobe After Effects เนี่ย มันอยู่ด้านข้างนะคะ ตรงบริเวณขวามือของเรานะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย อ่ะ ซูมนิดนึง บางคนบอกทำงานมาตั้งนานไม่เห็นมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมาเลย ทำยังไงคะ อ่า วิธีการนะคะ ให้เรามาที่แถบเมนูมาด้านบนเลยค่ะ แล้วคลิกไปที่ Windows นะคะ อ่ะ ใน Windows นี้นะคะ จะเป็นการเปิดหน้าต่างเครื่องมือต่างๆนะคะ ที่เราอยากจะให้แสดงผลนั่นเองนะคะ ให้เรานะคะ เลื่อนลงมาหาตัวนี้เลยค่ะ Effect นะคะ and Preset นั่นเองนะคะ หรือกด Ctrl ห้า ก็ได้ค่ะ ติ๊กถูกข้างหน้านะคะ จะทำให้เครื่องมือนะคะ มันมาเด้งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าวันนี้นะคะ เราจะมาใช้ เอฟเฟกต์ อะไรกันนะคะ ขอยกตัวอย่างเป็น สอง เคส สอง กรณีด้วยกันนะคะ กรณีแรกคือ เอฟเฟกต์ ที่เราจะเอามาใส่ใน text หรือข้อความนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะทำให้โลโก้เนี้ยค่ะ ไม่ใช่โลโก้ธรรมดานั่นเองค่ะ เราจะทำการใส่แสงวิ่งนะคะ ให้มันดูแบบหรูหรามากขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูทีละตัวดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวข้อความธรรมดาดีกว่าค่ะ ตรงนี้เป็น layer text เนาะ ที่แนนทำการพิมพ์ตัว เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี ขึ้นมานั่นเองค่ะ ใน ใน text นะคะ ก็สามารถที่จะใส่ เอฟเฟกต์ นะคะ ที่มีอยู่ในเครื่องได้เช่นกันนะคะ เราสามารถไปค้นหาข้อมูลใน Google เพิ่มเติมได้เลยนะคะว่า เอฟเฟกต์ นะคะ ที่เป็น text ใน เอ อี เนี่ย ตัวใดที่เป็นที่นิยมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น drop in by character นะคะ fade up fade in นะคะ ต่างๆ เราสามารถเอาเข้ามาใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปกำหนด composition อ่า กำหนด อ่า ตัว keyframe อะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่เราสามารถปรับแต่งได้นั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็ให้เราทำการเลือกที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะใช้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวแนนจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อ่ะ ที่ฮิตๆกันเนาะ D R O P นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ เราก็สามารถพิมพ์ drop in นะคะ by นี่อ่ะตรงนี้นะคะก็จะขึ้นมานะคะ drop in character นะคะ วิธีการใช้งานก็คือคลิกค้างไว้ แล้วลากมาปล่อยที่ layer ก็ได้ หรือจะปล่อยที่ตัววัตถุของเราเลยก็ได้นะคะอ่ะลองปล่อยดูซิ แล้วก็ลอง space bar เล่นดูค่ะอ่ามันก็จะทำการ animate แบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ สมมุติว่าเราไม่อยากใช้ตัวนี้แล้วเราอยากเปลี่ยนทำยังไงนะคะ เราลองหาตัวใหม่ก่อนอ่ะหาตัวใหม่ อีกตัวหนึ่งนะคะ F A D E อ่ะไปใกล้ๆสิ fade in fade out นะคะ fade up fade down fade line นี่ fade upward อย่างนี้นะคะ ก็มีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเลือกสักตัวหนึ่งนะคะ fade up ปุ๊บลงไปเขาก็จะเปลี่ยนตัวเอฟเฟกให้เราเลยเนาะ ก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ ใช้งานง่ายใช่ไหมล่ะ ทีนี้ค่ะ ตรงนี้มันก็จะมีเครื่องมือนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถจะปรับแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ วิธีการก็คืออ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ layer นะคะ drop down ลงมานะคะที่ layer นะคะ มองหานะคะตัวนะคะ text นะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะเห็นคำว่า animator นะคะ animator แล้วเราลองดูซิว่าใน animator เนี่ยมีอะไรให้เราเซตค่าหรือเปล่าอ่ะเราจะเห็นว่าตรงนี้ค่ะ เกิดกลมๆเกิดขึ้นแสดงว่าใน layer นี้มี keyframe อยู่นะคะ เราสามารถลงไปดูได้นะคะว่าเขากำหนดอะไรอ่ะหาเจอแล้วนะคะ เราลองขยับดูอ่ะเราจะเห็นว่าตรงนี้ค่ะ เขาจะใส่ keyframe นะคะ กรณีเริ่มต้นกับจบให้นะคะว่าต้องการให้เริ่มต้นเนี่ยที่วินาทีที่เท่าไหร่แล้วจบวินาทีที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดมันนานเกินไปเราก็ขยับ keyframe กลับเข้ามาอ่ะแล้วเราลอง play ดู ทุกอย่างก็จะปรากฏขึ้นมาเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เราก็ปรับค่าอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ เห็นไหมล่ะว่าง่ายมากๆเลยนะคะอ่ะอันนี้เป็นตัวแรกที่เราแนะนำนะคะ อยากให้จะให้เร็วขึ้นแล้วขยับขึ้นมา หรืออยากให้ smooth ก็ easy ease ไปนะคะ แล้วเราก็อย่าลืมใส่ motion blur นะคะ แล้วเราลองไป test อ่ามันก็จะทำงานเร็วขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ง่ายไหม ง่ายมากเลยนะคะอ่ะตัวที่หนึ่งนะคะ จบไปนะคะ เราขออนุญาตปิดตาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะทำให้เรางงนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือการทำแสงวึบนะคะวิบวาววิบวาววิบวาวแบบตอนต้นคลิปที่เห็นไปนั่นเองนะคะ วิธีการทำนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ เราจะยังคงอยู่ที่ preset แล้วก็ Effect เหมือนเดิมค่ะ แต่ที่เราจะใช้ก็คือมีชื่อว่า Light อ่า ซี ซี นะคะอ่าขออนุญาตซูมเนาะ ซี ซี Light นะคะ Sweep นะคะ ซี ซี Light Sweep นะคะ วิธีการใช้งานเหมือนกันค่ะ คลิกเลือกเอฟเฟกที่เราต้องการ แล้วไปวางนะคะในวัตถุที่เราอยากจะให้เกิดเอฟเฟกนะคะ หรือวางที่ layer ก็ได้เช่นกันนะคะอ่ะเดี๋ยวแนนจะลองวางที่ layer บ้าง ปุ๊บ ไปแบบนี้นะคะอ่ะเขาก็จะขึ้นแสงให้ แต่ตอนนี้แสงอ่ะยัง ไม่ได้ทำการตั้งค่าว่าตรงไหนคือเริ่มต้นนะคะ ตรงไหนคือจุดสิ้นสุดนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าหน้าต่างของเรามีสิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้นมาใหม่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆดูนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ทางฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ เป็นตัว Effect Control นะคะ ซึ่งเราสามารถจะปรับตั้งค่านะคะ Effect ของเรานะคะ เจ้า ซี ซี Light Sweep เนี่ยได้เลยนะคะอ่ะวิธีการตั้งค่านะคะทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นอกจากตั้งตรงนี้นะเรายังยังกลับมาตั้งข้างล่างได้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูซิอ่ะที่ข้างล่างนะคะ มันจะมีเมนูขึ้นมานะคะ Effect กับ Transform ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้คำสั่งในการเคลื่อนไหวพื้นฐานเราจะใช้ที่ Transform เนาะไม่ว่าจะเป็นตัว Position นะคะ Scale หรืออะไรก็ตามเราใช้ Transform เนาะแต่ว่าวันนี้เราจะใช้คำสั่งที่ Effect นั่นเองค่ะ แล้วเรามาดูว่า Effect เราใช้อะไร เราใช้ ซี ซี Live Suite เราก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถตั้งได้นะคะอ่ะเรามาดูตัวแรกที่เราจะตั้งค่ะ ก็คือในเรื่องของ Center นะคะ Center นะคะ เราสามารถที่จะควบคุมได้ว่าจะให้เริ่มที่ตรงไหนแล้วก็จบที่ตรงไหนนะคะ โดยการใส่ Keyframe นั่นเองค่ะอ่ะ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยต้องการเริ่มที่วินาทีที่ศูนย์ก่อนเนาะ แล้วก็ขยับนะคะอ่ะขอโทษค่ะ ไม่ใช่ขยับตัว body มันนะ คลิกที่ Center นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวซูม ซูมเข้าไป อ่ะ ตัวนี้นะคะ คลิกที่ Center ตัวนี้หนึ่งครั้งนะคะ เมาส์เรานะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ แล้วเราก็ไปทำการขยับนะคะ ตัว Center ของเจ้าโลโก้ที่มันมีอยู่เนี่ยนะคะที่มีแสงพาดอยู่เนี่ยได้เลยนะคะ เราก็เอาแสงไปไว้ที่อื่นก่อน อ่า นี่คือแสงเนาะ เราเอาแสงไปไว้ตรงอื่น ตอนนี้แนนไม่ต้องการทิศทางนี้ต้องการให้มันคว้าอ่ากลับกันกลับด้านกันนะคะ ก็หมุนตัวนี้ได้เลยค่ะ อ่า หมุนตัวนี้ หมุนตรง direction นะคะ อ่า ให้ได้ตำแหน่งที่ต้องการ แล้วก็กลับไปขยับนะคะ ตัวที่เป็น center ต่อเนาะ อ่ะ เลยโลโก้ออกมานิดหนึ่งนะคะ มันจะได้ดูเหมือนกับว่าเริ่มจากข้างนอกเนาะ อ่า จากนั้นเราได้ตำแหน่งแรกที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำไงคะ ก็กำหนด keyframe เริ่มต้นค่ะ จะกำหนดข้างบนนี้ก็ได้ หรือจะกำหนดด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็กำหนดเลย center นะคะ direction ตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นขยับนะคะตัว current time ออกไปนะคะ ในช่วงเวลาที่ต้องการให้มันวิ่งผ่านเนี่ยปุ๊บ พอวินาทีที่หนึ่งแล้วให้มาจบอยู่ที่ด้านล่างนั่นเองนะคะ ก็ให้ทำการขยับตัว center นะคะคลิกที่ center เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขยับ center ลงมา พาดผ่านโลโก้ลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะจะสังเกตนะคะ เห็นว่าตอนนี้ keyframe มันก็เกิดขึ้นนะคะ keyframe ใหม่ ลองขยับ current time ดูก็ได้ค่ะ เราก็จะเห็นว่าไอ้ตัวแสงที่มันพาดผ่านเนี่ยมันผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้แสงอ่ะมันก็สามารถปรับได้อีกนะคะ ว่าเราอ่ะอยากจะให้แสงเนี้ยมัน smooth ไหมอ่าหรือขนาดเนี่ยให้เล็กลงนิดนึงนะคะ อาจจะใหญ่ไปนะคะ หรือว่าความ หนาอ่าความความแบบผิวพื้นผิวมันให้ดูแบบว่าดูแน่นหรือดูจางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถปรับได้ นะคะ หรืออ่า อื่นๆนะคะ เราก็สามารถที่จะปรับได้สีก็ปรับได้นะคะ เราอาจจะอยากให้มันดูเหลืองหน่อยนะคะ เราก็ปรับแสงให้เป็นเหลืองให้เป็นขาว ตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะปรับได้เลย เหมือนกันนะคะอ่า อาจจะให้ดูเหลืองๆนิดนึง จะได้ดูเหมือนแบบมันฟริ้งนะคะ อ่ะจากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกนะคะ Live Reception ตรงนี้ได้อีกเหมือนกันนะคะ เราอยากจะให้หน้าตามันเป็นยังไงนะคะ ข้างในหรือข้างนอกอะไรเนี่ย เราก็สามารถที่จะกดได้นะคะ หรือเราจะไม่เซตค่าก็ยังได้เลยนะคะ อ่ะโอเคนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วลอง test ดูค่ะ อ่า เราก็จะดูว่า เออ มันพาดผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านทั้งโลโก้เราเลยเนาะ โอเค ถ้าเป็นที่พอใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืม Easy Ease นะคะ เอฟ เก้า นะคะ แล้วก็ใส่ motion blur นิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดตาทั้งหมดเลย แล้วก็ลอง test ไปพร้อมๆกันค่ะ อ่า เดี๋ยวขยับตรงนี้เข้ามาให้เหลือช่วงเวลาที่พอดี เป็นยังไงคะ การใส่เอฟเฟกต์นะคะ เราก็สามารถเลือกเอฟเฟกต์อื่นๆมากมายได้ที่ Effect และ Preset นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ หรือว่าน้องๆ นะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็สามารถไปค้นหาใน Google เพิ่มเติมก็ได้ค่ะ ว่าตอนนี้เขากำลังฮิตนะคะ ใช้ตัวเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะคะ นอกจากนี้ยังมีบริการนะคะ เว็บที่โหลดทั้งเสียเงิน แล้วก็ฟรีอีกด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่ามันง่ายมากๆเลย ทีนี้ค่ะในคลิปหน้าเราจะมาต่อยอดกันอีกนิดนึงว่า ถ้าเราต้องการให้ไอ้เจ้าแสงวิ้งพวกนี้หรือว่าเอฟเฟกต์อะไรก็ตามเนี่ย มันทำงานอยู่แบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆวน loop ไปเรื่อยๆอะค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปกำหนด keyframe นั่งก๊อป keyframe ทีละอัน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 ให้มาซ้ำๆเนี่ย มันสามารถทำยังไงได้บ้าง พบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ